แกงป่าไก่เหนียวนะครับผมสวัสดีครับผม วันนี้ ตำพริกแกงเองนะครับ อันนี้ตำไว้นะครับผมแล้วก็ ใส่เครื่องแกงเผ็ดเลยนะครับเผื่อฉุกเฉินก็แกงได้เลย นะครับ ส่วนในนี้เดี๋ยวจะแกงไก่เหนียวนะครับ คือตำแล้วเนี่ยมันได้ น้ำได้เนื้อได้รสชาติดีกว่านะครับผมถึงเครื่องนะครับ อันนี้เดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นนะครับผม จะไว้แกงเผ็ดครับผม แกงได้หมดนะครับผมแกงกบแกงหนูแกงนกแกงสารพัด นะครับ แต่วันนี้จะแกงคั่วไก่แห้งนะครับแต่จะเคี่ยวมันเป็นไก่เหนียวนะครับผม ก็จะเคี่ยวให้มันยุ่ยสักหน่อยหนึ่งแล้วก็แกงเผ็ดน้ำขลุกขลิกนะครับไม่รู้ว่ามีผักหรือเปล่ามนุษย์ป้า <laughs> ผักมาหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีก็ไก่อย่างเดียววันนี้นะครับ นี่ครับพริกแกงที่เหลือไว้นะครับ คือผมตามก่อนแล้วก็ผมจะผัดให้มันงวดๆน้ำสักหน่อยนึงนะครับ ให้มันแห้งนะครับผมให้แห้งแบบนี้นะ มันจะได้ไม่เสียครับผม ถ้าเราไม่ผัดมันน้ำมันเยอะเนี่ยมันจะออกเปรี้ยวนะครับแล้วพริกแกงเปรี้ยวเนี่ยจะไม่อร่อย ถึงเครื่องครับผมใส่เครื่องเทศ มะกรูดต่างๆนะครับ มาครับผมลงมือนะครับ โอ้โห เดี๋ยวต้องเปลี่ยนหม้อครับผมกระทะไม่ไหวนะครับ เปลี่ยนหม้อแล้วนะครับผมเดี๋ยวเคี่ยวให้ไก่ยุ่ยนะครับ พอดีน้ำมันงวดไปด้วยนะครับผม มันบานครับผม อันนี้คือเครื่องปรุงสุดท้ายนะครับผม เดี๋ยวให้ไก่ยุ่ยก่อนนะครับพอน้ำขลุกขลิก ปรุงรสเรียบร้อยนะครับ จะใส่กระชายลงไปนะครับ แล้วก็พริก ซอยสักหน่อยหนึ่งนะครับเพิ่มสีสันนะครับแต่เผ็ดอยู่แล้วนะครับพริกแกงผมเผ็ดอยู่แล้ว แล้วก็ตามด้วยกะเพรานะครับกะเพราที่บ้านนี่นะครับ ขาดพริกไทยครับผมหรือมะเขือ นะครับความจริงใส่มะเขือสักหน่อยหนึ่งใส่ผักนะครับมัน จะเข้ากันดีนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่ามัน <laughs> น้ำยุบขนาดไหนแล้วนะครับไก่หดไปขนาดไหนแล้วเพราะว่าเวลาเคี่ยวเนี่ยเนื้อไก่มันจะหดนะครับผมแล้วก็น้ำมันไก่เนี่ยมันจะออกตามหนังนะครับ ก็ต้องซ้อนน้ำมันออกนะครับผม ไม่งั้นมันจะเยอะนะครับ อันนี้กระชายนะครับผม นะดูหน้าตาคนเหลืองอลามเลยนะครับ เนี่ยครับน้ำมันที่ผมบอกนะฮะ อันนี้ต้องซ้อนทิ้งนะครับผมเพราะเกิดเราปล่อยไว้เนี่ยมันจะเยอะนะครับ อันนี้ปรุงรสไปแล้วนะครับผมใส่รสดี ผงชูรสนะครับ ผมจะตัดน้ำปลาร้าหน่อยหนึ่งนะครับผม ให้มันหอมนะ เป็นแกงป่านะครับผมแกงไก่เหนียวป่าบ้านๆนี่นะครับ ปกติจะใส่มันหน่อไม้ดองนะครับก็ใส่สักหน่อยนึงเนี่ยมันจะหอมแต่มนุษย์ป้าเขาไม่กินนะครับผมหน่อไม้ดองของหมักดองนะ ไม่กินของหมักดองครับผม ก็เลยไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่กระชายไปสักแป๊บนึงก่อนนะครับคือให้น้ำกระชายมันออกนะครับผมจะได้หอมนะครับ หม้อลูกนี้เก่าแก่แล้วนะครับหูจนหูขาดหมดแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับผม อ่ะนี่ครับผมได้แล้วแกงป่าไก่เหนียวนะครับผมแซ่บๆนะครับ จัดจ้านเลยนะครับ เรียบร้อย
ได้ยังอ่ะ
ได้แล้วจ้าที่รักจ๋า มาครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับแกงป่าไก่ เหนียวนะครับผมวันนี้ไม่มีผักเลยนะครับมีแต่กระชายที่ผมซอยใส่ไปนะ พอได้รสชาติอยู่หอมอยู่นะครับผม แล้วก็รสชาติแจ่มๆเลยนะครับ แซ่บๆครับผมมากินข้าวด้วยกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดช่วงนี้ยังไม่มีคลิปผึ้งนะครับผมก็มีคลิปอาหารที่ผม ทำอยู่นี่นะครับแล้วก็รวมทั้งคลิปที่ผมทำบ้านนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ออกป่าเลยนะครับผมยังทำบ้านพี่มิวไม่เสร็จพอดีมันติดปีใหม่ด้วย และอย่างหนึ่งผึ้งมันหายากหน่อยช่วงนี้ไม่ค่อยมีน้ำเลยนะครับ จะเจอแต่ต่อไปก็จะอาจจะเป็นผึ้งสูงแล้วล่ะนะครับผมเพราะว่ามันเข้าเดือน ปีใหม่ไปแล้วจะอาจจะเป็นช่วง เดือนอ้ายเดือน23 4 5เนี่ยนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมอาจจะเป็นผึ้งสูงนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับที่คอยติดตามชมคลิปผมตลอดนะครับขอให้ทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมตลอดปีและตลอดไปครับผมสวัสดีครับ